คุณผู้ชมครับวันนี้มาพูดถึง ตำรวจคนจริงนะต้องใช้คำว่าตำรวจคนจริงคนหนึ่ง ซึ่งกำลังเป็นข่าวเลยอยู่ในโซเชียลมีเดียเพราะเจ้าตัวตัดสินใจยื่นหนังสือลาออก พร้อมกับระบายความรู้สึกและความอัดอั้น ในการรับราชการเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจ จนทำให้เห็น ความจริงที่เกิดขึ้นใน โผของการโยกย้าย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่ดูรูปเขาครับ ดูรูปเขาอันนี้เป็นข่าวน่าจะเป็นของ Daily News นะ นี่ฮะ คนจริงครับคนจริง นะคือผมเชื่อว่าที่ในแต่ละปีเนี่ยต้องมีก็ทุกอาชีพนะครับมันก็มีคนที่อาจจะไม่พอใจองค์กรอาจจะลาออกหรืออาจจะอะไรก็ตามแต่แต่เวลาพูดถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ปัญหามันมันมันหมักหมมมันนาน แล้วก็สะท้อนออกมาให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้เห็นมานานแล้วพอมีตำรวจคนหนึ่งเขาออกมาเปิดเผยหรือจะเรียกว่าแฉก็ได้เนี่ยนะครับมันก็เลยจะสั่นสะเทือนเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะฮะ พันตำรวจโทบุรีอมรพิชิต ตำแหน่งสารวัตรสภ.กรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ แกโพสต์เนี่ยแต่ละดอกนี่สะเทือนมากเราได้รับการยืนยันจากผู้กำกับแล้วนะว่าแกยื่นหนังสือลาออกจริง ยื่นจริงนะไม่ได้โพสต์ตัดพ้อธรรมดาธรรมดานะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการลาราชการแกออกจริงว่ากันง่ายๆแต่ผู้กำกับบอกว่าแกจะไปดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้ไปดูแลคุณแม่ไปดูแลครอบครัว ก็คงพูดเอาเอาไปในทางที่มันซอฟต์ๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่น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 ี่ ทางสารวัตรแกพูดเนี่ยแกบอกว่า สงสารคนทำงานที่ผิดหวังกับการแต่งตั้งคนที่โดนย้าย ไปไกลบ้านมีทุกปีไม่ว่าจะยุคไหนทำปากดีพูดนโยบายสวยเลิศเลอไหนจะลูกเมียพ่อแม่แก่ชราต้องดูแลชีวิตปกติที่เปลี่ยนไปแค่ปลายปากกากระเด็นกระดอนทุกปีสองปีนโยบายปัจจุบันด้วยไปไหนไม่ได้ประชุมกันทั้งวัน ทุกวันงานนอกหน้าที่เยอะคนออกนโยบายคนสั่งห่วย จะเอาเวลาไหนกลับมาดูแลครอบครัวคนทำงานไม่เจริญคนเจริญไม่ทำงานคนทำงานไม่เจริญคนเจริญไม่ทำงาน มันอาชีพส้นจุดจุดจุดอะไรครับวงเล็บที่กล่าวมาเนี่ยมันแค่ยิบย่อยนะลาออกสิครับรออะไรตะบะกูเริ่มแตกแล้ว นี่ โพสต์นี้มันออกมาหลังจากที่กองสารนิเทศตำรวจได้เผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้กำกับโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาลาออกสิครับรอจุดๆๆอะไรนะโอ้แกอัดอัด แกระบายออกมานะ นะ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวยังระบายอีกครับ บอกว่าไง ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมีบางท่านไม่รู้จักก็ยังโทรมาให้กำลังใจฝากเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในอาชีพตำรวจต่อไปขอให้อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจรักลูกน้องเสมือนเขาเป็นญาติพี่น้องของเราให้ความเป็นธรรมกับเขาใช้พระคุณดีกว่าพระเดชชาวบ้านเขาไม่ต้องการอะไรจากตำรวจแค่เกิดเหตุมาจับคนร้ายให้เขาได้มีเหตุไประงับให้เขาโดยเร็วใช้ความเป็นธรรมเป็นมิตรไม่รังแกไม่แสวงหาผลประโยชน์จากเขาเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้ว นายที่ดีไม่สร้างงานให้ลูกน้องโดยไม่จำเป็น ถามให้เยอะๆนโยบายที่ออกมาตำรวจเราได้อะไรประชาชนได้อะไร ได้จริงไหมหรือแค่วาดฝันหรือมีผลงานไว้แค่โชว์สื่อ หรือต่อรองเก้าอี้เท่านั้น หาประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมไม่ได้อยู่ให้เป็นตำนานอย่าอยู่ให้เขาสาปแช่งไปวันๆโอ้โหนะครับ ซัดออกมาแต่ละดอกคืออาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไร แต่ก็พอเดาได้ ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานการเอาหน้าการเอาชื่อเสียงการ เลื่อนตำแหน่งการมีผลประโยชน์ ที่มันเกิดขึ้น ในโผโยกย้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประวัติของพันตำรวจโทบุรีเริ่มรับราชการตำรวจเริ่มมาจากชั้นประทวนนะครับ เมื่อปี สี่สิบเอ็ด ต่อมาปี สี่สิบเจ็ด ได้สอบเลื่อนเป็นชั้นสัญญาบัตร ปฏิบัติหน้าที่สายงานด้านปราบปรามและสืบสวนในพื้นที่ภาคเจ็ด ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งสารวัตรอำนวยการที่สภ.กรับใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่จะตัดสินใจระบายความในใจแล้วก็ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นข้าราชการตำรวจนะครับแม้ว่าจะยังเหลืออายุราชการอีกถึง สิบปีโอ้อีกกว่าสิบปีเลยล่ะไม่ใช่แค่สิบปีธรรมดาอีกกว่าสิบปี แหมเป็นไงคุณผู้ชมครับนี่มันคนจริงนะ ตำรวจคนจริงนะครับลั่นคำไหนคำนั้น ยื่นหนังสือแล้วก็ลาออกแล้วก็ฝากไปถึงตำรวจรุ่นน้องฝากไปถึงตำรวจในปัจจุบัน ว่าควรทำหน้าที่ อยู่ให้เป็นตำนาน อย่าอยู่ให้ชาวบ้านเขาสาปแช่งโอ้โห คุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไง นะ เดี๋ยว ทีมข่าวของเราก็เกาะติดเรื่องนี้นะเกาะติดเรื่องนี้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแล้วโผมันมีอะไรที่ผิดปกติตรงไหนหรือไม่ก็จะได้นำเสนอผ่าน EasyYukhon Easy News เนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้ทราบรายละเอียดของเหตุการณ์นี้เพิ่มเติมนะครับ ช่วงท้ายของรายการนะครับผมมีสินค้ามาโฆษณาเช่นเดิมเพราะว่าเราต้องยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะครับสื่อแบบยุคลปากกัดตีนถีบนะครับ นี่เป็นน้ำพริกนะฮะที่เห็นนี่เป็นแมงดาผมมีน้ำพริกสองแบบก็คือแมงดากับปลาร้าชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับมาพร้อมกับแคบหมูหนึ่งถุงแบบนี้เป๊ะเลยนะเป๊ะเลยครับอร่อยแท้แน่นอนครับ ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างครับ ด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่อันนั้นชัวร์เลยเข้าไปสั่งซื้อในไลน์หรือไม่ก็กล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบผมมีน้ำพริกสองแบบนะฮะก็คือน้ำพริกแบบนี้แหละฮะแมงดาและอีกอันหนึ่งเป็นน้ำพริกปลาร้าครับปลาร้าสุกนะฮะก็จะมาพร้อมกับแคบหมูแบบนี้เลย นะ ก็คือต้องบอกความลับเอาไว้อย่างหนึ่งปกติผมเป็นคนไม่ค่อยทานนะครับน้ำพริกเนี่ยไม่ค่อยทานสักเท่าไหร่แต่ทานนะครับแต่ไม่บ่อยเท่ากับของอย่างอื่นที่ผมเอามาขาย แต่ว่าน้ำพริกเจ้านี้เนี่ยนะ อร่อยจริงครับของเจ้านี้นะซึ่งเขาไม่ได้ทำขายที่ไหนนะตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็ทำอยู่กับผมนี่แหละ นะก็สนับสนุนชุมชนของชาวบ้านเป็น เป็น เป็นเอ่อคนรู้จักที่อำเภอเชียงกลางก็อยู่ติดกับอำเภอปัว จะเรียกว่าเป็นอำเภอเดียวกันก็ได้นะครับเขาบอกว่าให้ลองทานดูหน่อยซิน้ำพริกเนี่ย เขาก็ทำให้ผมทานแล้วก็ผมก็หู เอออร่อยเว้ยมันมันกินง่ายดีเว้ยแล้วผมก็เป็นคนชอบทานพวกรสชาติจัดจ้านน่ะผมก็เลยถูกใจเลยถูกใจนะจริงๆก็มีคนส่งของมาให้ผมกินเยอะนะแต่ว่าอันไหนถ้าไม่ไม่ผมไม่อร่อยผมก็ก็ขออภัยเขาไปแล้วก็มันอาจจะไม่อร่อยเพราะผมอะนะลิ้นของเราไม่เหมือนกันนะผมต้องเลือกของที่ดีที่สุดให้กับคุณผู้ชมนะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะมีทั้งน้ำพริกมีทั้งแคบหมู ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหากสนใจก็ พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่าด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับสั่งซื้อในลิงก์ไลน์มันก็จะชัวร์สุดเหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งครับอันนี้เป็นสุดยอดของไอ rare item เลยนะ กล้วยฉาบทำวันละแค่สิบชุดหรือว่าสามสิบถุงเท่านั้นเพราะว่าหนึ่งชุดเนี่ยจะได้สามถุงนะครับมีรสเนยกับรสหวานเวลาคุณผู้ชมสั่งหนึ่งชุดเนี่ยก็คือสามถุงนะครับแจ้งทีมงานเขาเลยว่าจะเอาเนยกี่ถุงจะเอาหวานกี่ถุงนะครับคุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับวันหนึ่งทำแค่สิบชุดหรือว่าแค่สามสิบถุงเนี่ยน้อยมากๆนะครับกับตลาดที่กว้างใหญ่ไพศาลอย่างตลาดออนไลน์คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะมันสามารถขายได้เป็นวันละพันเป็นหมื่นเป็นแสนชุดก็ได้เพราะว่าคนมันเยอะมากในตลาดออนไลน์แต่ว่าการที่ผมเลือกขายเท่านี้ก็เป็นการยืนยันในเจตนารมณ์และอุดมการณ์ว่าผมไม่ได้ขายรวยนะผมอยากขายเพื่อที่จะ ช่วยชุมชน นะช่วยทีมข่าวทีมงานต่างจังหวัดลดข่าวปันสุข และที่สำคัญผมอยากให้คุณผู้ชมกินจริงๆในกล้วยฉาบเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเหมือนของใครอ่ะแผ่นมันจะหนามากเห็นไหมครับ มันเป็นสไตล์ นะชุมเป็นกล้วยฉาบจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสามถุงร้อยสี่สิบนะ สามถุงร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับไม่ได้ทำเอารวยเลยครับวันหนึ่งทำน้อยมากการที่ทำน้อยเพราะว่าอะไรสดใหม่เสมอคุณผู้ชมสั่งมาหลายคนยังบ่นเลยบอกว่าอะไรใจแค่กล้วยฉาบบางครั้งสั่งเข้ามาต่อคิวเลยนะเนี่ย ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับอืมมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับจะให้พูดว่าไงบางครั้งของดีครับของดีมันก็หากินยากนะครับ ไม่มีใครอยากจะทำอะไรแบบนี้หรอกเท่าไหร่หรอกถ้าคนที่เขาทำเป็นธุรกิจนะหมายถึงว่าทำเป็นแบบว่ายิ่งใหญ่เขาไม่มานั่งขายของวันละสิบชุดยี่สิบชุดอันนี้ผมพูดจริงๆนะหมายถึงว่าคนที่เขาทำออนไลน์ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาต้องคิดถึงว่าโอ้โหวันนึงจะขายเป็นร้อยเป็นพันชุดแต่ผมไม่เอาอะนะผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของอร่อย นะแล้วผมก็เป็นคนขี้กลัว คือกลัวว่าของมันจะไม่ดีของมันจะผิดพลาด ไม่ใช่ว่ากลัวคนนั้นจะมาทำมันนั้นจะมาว่าจะมาด่าไม่ใช่ ผมกลัวของผมจะไม่ดี เรื่องจริงด้วยความสัตย์จริงเลยผมเป็นประเภทแบบว่าขายไม่ได้เอาแบบว่าเฮ้ยต้องธุรกิจนะต้องร่ำต้องรวยต้องเงินไม่ใช่ไม่ใช่ นะ ถ้าเป็นในเชิงธุรกิจผมก็จะบอกว่าของผมเป็นสไตล์แบบว่า อยู่ได้นานดีกว่านะทำให้อยู่ตลอดไปคนกินอร่อยอร่อยทุกคนมีความสุขชาวบ้านได้ประโยชน์ได้ของที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เอะอะไรก็ไปซื้อของแต่เจ้านี้จนร่ำรวยเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะครับไปซื้อของแต่ห้างสรรพสินค้านี้จนร่ำรวยเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน ผมพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะ ผมไม่ค่อยสนับสนุนอะไรแบบนั้นผมเป็นคนมีหัวคิดแบบนี้เป็นพวกมีอุดมการณ์อุดมการณ์ก็คือถ้าใครรวยแล้วผมอยากให้ คุณก็ต้องแบ่งปันให้ชาวบ้านเขาเยอะๆนะ นะ ไม่รู้เขาเรียกว่าวิธีคิดแบบนี้ผมอยากให้ชาวบ้านเขาเขาได้ประโยชน์นะไปด้วยมากๆเลยอะไรแบบเนี้ย นะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยก็เลย เป็นของชุมชน ขายวันหนึ่งก็ไม่เยอะนะ อยากให้เขามีรายได้ นะอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ผมเชื่อว่าออนไลน์นี่แหละเป็นเป็นทางรอดของเขานะคือทุกอย่างเลยครับทุกวันนี้มันเกาะเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียออนไลน์หมด ทุกอย่างนะผมย้ำที่มันที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นไอ้เงินดิจิตอลนะคริปโตเคอเรนซีมันก็เกี่ยวกับออนไลน์หมดแหละ มันก็เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเป็นฐานของมันอยู่แล้วถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียของพวกนี้เกิดไม่ได้ นะครับ นอกเรื่องไปนิดนึงสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับหรือกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Easy New เอ้ยเพจ Normal ยุคลหรือว่า Easy ยุคลก็ได้ชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบได้สามถุงมีสองรสบอกทีมงานว่าจะเอาเนยกี่ถุงหวานกี่ถุงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ